ธีรชาธร
สวัสดีค่ะ
อรุณกร
วันนี้นะคะสาวหน้ามนนะคะพามาลัดเลาะเที่ยวชมบรรยากาศทะเลนะคะ
และนัทพรสมจิตครับตัวดีเลยนัทพรเพราะว่าเขาเป็นมือแข่งในที่สองอยู่ครับนัทพรสมจิต
วันนี้มีการแข่งขันเจ็ตสกีนะคะ
ขึ้นมาแบบ
เจ็ตสกีอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ
การแข่งเจ็ตสกีนะคะ
อยู่บริเว
One Lap Slalom Junior 8-13 ปี Women Ski 1,500 SOP ครับเป็นการแข่งขัน
ณ ชายหาด แหลมเจริญนะคะแหลมเจริญ ทะเลแหลมเจริญนะคะ
เรือ 1,500 ซีซีในรูปแบบของนักกีฬาหญิงล้วนเลยครับ
นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ
บรรยากาศในสนามบริเวณชายหาดครับท่านผู้ชมครับในรุ่นการแข่งขันเยาวชนก็
ช่วง เวลาประมาณ 10:30นะคะ อันนี้ก็จะแข่งขันกันทั้งวันนะคะ
มากันนะครับ
เริ่มการแข่งขันวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะ 2567 นะคะ
หลังจากที่ผิดหวังนักกีฬาที่ตกน้ำเจ็บนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น passion หรือเป็น
นี่ค่ะก็จะพามาชมบรรยากาศนะคะก็
บท เรียนที่นักกีฬานั้นจะได้เรียนรู้นะครับเก็บประสบการณ์จากจังหวัดระยอง
ถ่ายบรรยากาศได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าเข้าไปใกล้ๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากๆแดดร้อนที่สุดนะคะ
ที่ทะเลหาดแหลมเจริญครับ
แล้วก็
ก็เรียกได้ว่ามีทั้งความสนุกสนานของเกมที่พลิกผันครับ
เขาไม่ให้เข้านะคะก็จะมี
แล้วก็มีทั้ง
ที่ให้นั่งนะคะ
เรียกว่า
อัฒจันทร์นะคะให้นั่งชมนะคะแต่ว่าแดดค่อนข้างร้อนนะคะ
ประสบการณ์อันมีค่านะครับที่นักกีฬานั้นจะได้ไปนะครับ
เนี่ยนะคะ
ช่วยในทุกจุดครับเดี๋ยวเรามาค่อยลุ้นผลคะแนนอย่างเป็นทางการกันแหละครับ
ก็จะเป็นการแข่งขันของ มีทั้งผู้ใหญ่นะคะ มีทั้งเด็กนะคะ
มาต่อกันที่
นี่นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศภายในงานนะคะ
เรือยืน 1,500 ซีซีเครื่องยนต์มาตรฐานครับนักกีฬาเยาวชนอายุ 8-13 ปีขับขี่
งานแข่งเจ็ตสกีนะคะ คลื่นแรงมาก คลื่นแรงมากนะคะ โอ้โฮ ว้าว ว้าว อันนี้เด็กนะเนี่ยใช่ไหม โอ้โฮเก่งมากเลยอะ โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ ว้าโธ่ ป๊าดโธ่ โอ้โฮ มาแล้ว แดดร้อนมากๆเลยนะคะคลื่นก็แรงนะคะวันนี้ มาแล้วมาแล้ว อื้อฮือโอ้โฮ เก่งแท้วะ โอ้โฮเก่งมากเลย โอ้โฮ โอ้โฮ เก่งมากได้ที่2หือ บรรยากาศนะคะ โอ้โฮ โอ้เก่งแท้ ไปแล้ว ไปแล้ว จับเวลานะคะ เขาขี่อ้อม อ้อม อ้อมลูกบอล นี่บรรยากาศนะคะ ลมแรง คลื่นแรง มาแล้วนะคะ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ซูมเอา มาแล้ว เก่งมาก น่าจะรุ่นเยาวชนนะคะ เพราะเรามองไม่เห็น โอ้ไปแล้ว ไปแล้ว
วันนี้สาวหน้ามนก็เก็บภาพเก็บวิวนะคะ บรรยากาศเจ็ตสกีนะคะ การแข่งขันเจ็ตสกีของเยาวชนรุ่นอายุ 8-13 ปีนะคะ ก็การแข่งขันก็มีตลอดทั้งวันนะคะ
อ่า ไปแล้ว
วันที่ 4 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะถ้าท่านไหนสนใจก็แวะเวียนเข้ามาชมกันได้นะคะ
สตาร์ทแล้ว
ที่หาดแหลมเจริญนะคะ จังหวัดระยองนะคะ วันนี้สาวน้ำมนต์ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็ รับชมนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว